ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนหรอกก็อีแค่การเทรด หาเรียนฟรีตาม YouTube ก็ได้ช่องนั้นช่องนี้ฟรีและดีด้วย ในยุคที่โค้ช โผล่เป็นดอกเห็ดเต็ม YouTube ครับผมหลากหลายช่องทางหลากหลายเทคนิคหลากหลายวิธีการนะครับ สิ่งที่ยากก็คือกรณีที่มันมีเยอะๆเนี่ยคำถามคือเราจะทำตามใครเราจะเทรดตามใครและเราจะฝึกตามใคร แล้วมั่นใจหรือเปล่าว่า คนคนนั้นจะพาเราไปหาเงินได้จริงๆ วันนี้ก็เลยจะเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมว่าการเทรดเนี่ย mentor นะครับหรือว่าพี่เลี้ยงเนี่ยจำเป็นจริงๆหรือเปล่านะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับผมเรียนตาม YouTube ก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนนะครับ ประโยคนี้ครับคุณผู้ชมจะจริงก็ต่อเมื่อนะครับ ถ้าเราเรียบเรียงความรู้ได้ถูก และไม่มีกำหนดระยะเวลาครับผมว่าต้องสำเร็จภายในกี่ปี ถ้าเกิดว่าเราเรียนได้เรื่อยๆ ไม่ได้รีบสำเร็จ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆเรียบเรียงไปอาจจะใช้เวลานานหน่อยคำพูดนี้จะเป็นความจริงครับผมว่าไม่เห็นจำเป็นต้องลงเรียนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาจะสำเร็จตอนไหนจะหาเงินได้เมื่อไหร่ จะเอาเงินนี้ไปใช้ชีวิตไปกินไปใช้ไปจ่ายเมื่อไหร่ ถ้าแบบเนี้ย ไม่ต้องลงเรียนก็ได้นะครับ แต่ มันจะไม่จริงสำหรับคนที่ เรียนรู้ช้าครับผมหรือว่าเราเรียบเรียงไม่ได้ ข้อมูลมันมีเยอะเกินแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้พอมีข้อมูลเยอะเนี่ยมันจะมีเป็นพันเทคนิคเป็นร้อยเทคนิคทีเนี้ยเราจะจับจุดไม่ได้แล้วก็แยกไม่ออกว่าแบบไหนมันดีหรือไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นมือใหม่เราจะไม่รู้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารีบสำเร็จหรือว่าแบบรีบในการหาเงินนะครับหรือว่ารีบให้มันตั้งตัวแล้วก็จับจุดได้ตรงเนี้ยนะครับก็จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงนะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับ2คนนี้ว่าคุณผู้ชมล่ะเป็นสไตล์ไหนนะครับความคิดเห็นจากคนโลกแคบนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ เราขอความเห็นใจจากคนโลกแคบหรือว่า The Center ไม่ได้นะผมจะเรียกคนประเภทนี้ว่า The Center นะครับ The Center เนี่ยเขาจะเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ feel ประมาณว่ากูสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อันเนี้ยกูก็เรียนฟรี คือกูทำได้คนอื่นก็ทำได้ใครเห็นต่างผิดมึงโง่ The Center เขาจะคิดแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์ของ The Center ก็จะเป็นประมาณว่าก็ไม่เห็นจำเป็นต้องลงเรียนเลยฉันเรียนฟรีก็ได้ คือคนแบบนี้นะครับเป็นคนที่ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นต่ำเพราะสิ่งที่เราต้องเข้าใจหรือว่าความจริงที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือ นะครับสิ่งนี้นะครับ เวลาเราพูดภาษาคนเนี่ย The Center มันจะฟังเป็นภาษาหมานะครับมันจะฟังไม่รู้เรื่องทำไมเพราะเขาเป็นศูนย์กลางของโลกสิ่งที่เรา ทุกคน เป็นก็คือเราแต่ละคนครับคุณผู้ชม ไม่เหมือนกัน ทั้งนิสัยเอ่ยความสามารถในการเรียนรู้เอ่ยความเข้าใจเอ่ยแบบเนี้ยนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีความเข้าใจที่ไม่เหมือนกันครับคุณผู้ชม แล้วความยากของเมื่อคนเราร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหมคนที่บอกว่า The Center เขาจะชอบพูดประโยคนี้ครับผมว่างานสอนน่ะมันง่ายแค่สอนก็ได้เงินและ หรือว่าแค่ทำแบบเนี้ยแค่หลอกขายคอร์สก็ได้เงินแล้ว แต่สิ่งที่ The Center ไม่เข้าใจคือคนแบบเนี้ยรู้เลยครับผมว่าไม่เคยสอนถามว่าผมรู้ได้ยังไงใช่ไหม เพราะนักเรียนร้อยพ่อพันแม่เนี่ยคือเราต้องทำให้นักเรียนเข้าใจและเทรดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเภทหลอกขายคอร์สจริงๆนะครับผู้ชม ก็จะเป็นประเภทที่แบบว่าก็ไม่สนอ่ะคุณจ่ายเงินมาแล้วผมก็สอนไปแบบมันเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างเลยนี่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าความยากของงานสอนที่แบบเอาให้นักเรียนเป็นจริงๆเนี่ยก็คือมันต้องทำให้นักเรียนทุกคนเข้าใจและเทรดได้ เวลาผมอธิบายใช่ไหมสมมติว่าเป็นนักเรียน full course แบบเนี้ยผมจะอธิบายภาษาหรือว่าเลเวลที่เขาเข้าใจนะครับ และเราต้องทำให้นักเรียนทุกคนน่ะที่เราอธิบายคนละแบบเขาอ่ะให้เขามองแบบเดียวกันได้ทั้งหมด เพราะความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยมันคนละแบบ example คุณผู้ชมตัวอย่างนะครับ มันจะมีคนอยู่อีกหนึ่งประเภทครับผมที่ชอบประมาณนี้ สมมุติว่าผมอธิบาย Dow Theory อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับสำหรับคนที่เป็นสวนะครับ หรือไม่ก็คุณผู้ชมที่แบบว่าอาจจะชอบอะไรที่แบบมันไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน สมมติว่าผมอธิบาย Dow Theory ผมก็จะให้เขาจินตนาการว่าโอเค ให้พี่มองมันเป็นภูเขาแบบนี้นะ ตรงเนี้ยคือหัวภูเขานะครับ อันเนี้ยคือตีนภูเขานะ กรณีที่มันเป็นตัว N แบบเนี้ยเป็นตัว N ใหญ่แบบเนี้ย แล้วหัวภูเขายกขึ้นแบบนี้ และหัวภูเขายกขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ย ให้เราโฟกัสที่หัวภูเขากับตีนภูเขา หากหัวภูเขากับตีนภูเขาเนี่ยยกขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้คือเทรนในฝั่งขึ้น แต่อีกประเภทจะเป็นสไตล์นี้ครับคุณผู้ชม กฎของการเป็นขาขึ้นต้องแบบนี้นะ ยก high ยก low มันจะมี higher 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 low higher low มันจะมี break of structure มันจะมี liquidity เนี่ยคือต้องอธิบายแบบนี้คือแบบคือขอให้ได้เท่อะบางคนเนี่ยแต่ละคนจะชอบที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอธิบายให้คนบางคนที่เขาไม่เข้าใจ มันต้องอธิบายรูปแบบแตกต่างกันที่สามารถทำให้คนที่ชอบอะไรที่ไม่ซับซ้อนเข้าใจได้ และคนที่เขาชอบอะไรที่มันซับซ้อนเขาเข้าใจอยู่แล้วไงนะครับกับอีกแบบนึงนะครับนักเรียนอีกหนึ่งประเภทก็คือจะเป็นประเภทที่เป็นคนที่จินตนาการไม่เก่งหรือว่าอธิบายในเชิงเปรียบเทียบไม่ได้ ผมเคยเจอคนแบบนี้เหมือนกันคือแบบว่า เราต้องอธิบายตรงไปตรงมา อธิบายในเชิงเปรียบเทียบไม่ได้ อธิบายเชิงเปรียบเทียบมันจะเป็นประมาณไหนใช่ไหมครับผมอธิบายเชิงเปรียบเทียบเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม ให้จินตนาการว่าการเทรดเนี่ยเป็นเหมือนการทำธุรกิจนะ มันจะมีลูกน้องนะที่ต้องจ่ายไอ้ลูกน้องที่ต้องจ่ายเนี่ยมันคือแบบว่า stop loss ที่เราต้องจ่ายออกไปอะไรประมาณนี้คือบางคนจะฟังการอธิบายในเชิงเปรียบเทียบไม่เข้าใจ แต่บางคนก็จะ จินตนาการและเห็นภาพอะไรประมาณนี้นี่คือความยากของงานสอนครับคุณผู้ชม สมมติว่าคุณผู้ชมไปเรียนความรู้ฟรีใช่ไหมสิ่งที่คุณผู้ชมจะเจอก็คือ คุณผู้ชม จะไม่เห็นเรื่องอะไรแบบนี้ครับผม ผมยกตัวอย่างโปรแกรม training นะครับสำหรับ full course เนาะนะครับ ตัว full course เนี่ยก็จะเริ่มจากการใช้ leverage ที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ leverage เป็น หรือว่าเข้าใจการใช้งาน leverage ที่ถูกต้องตั้งแต่วันแรกที่โรงเรียน พอร์ตคุณผู้ชมก็จะไม่แตก นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผม train ให้นักเรียนเป็นเรื่องแรกเลย นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย มันจะมี คนประเภทหนึ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ แล้ว หลอนว่าคนอื่นจะทำไม่ได้ ผมก็เลยเตะปากนักอ้างทุนด้วยการเทรดให้ดูครับผมด้วยทุนแค่ 20-30 ดอลลาร์แบบนี้ที่เขาบอกว่ามันเทรดไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับ ยืนยันวิธีหาเงินก็คือจะรู้จักวิธีหาเงินตั้งแต่แรกนะครับว่าหาเงินยังไงและค่อยๆเทรด นะครับสำหรับโปรแกรมเดือนแรกผมก็จะเทรดด้วยความเสี่ยงต่ำ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียให้ดูครับผมว่าข้อดีข้อเสียของการเทรดด้วยความเสี่ยงต่ำหรือว่าการใช้เลเวอเรจที่เหมาะสมเนี่ยข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะกับใครหากใครต้องการรักษาสุขภาพจิตไม่ให้กระทบกับชีวิตประจำวันให้ใช้กลยุทธ์นี้นะเพราะกลยุทธ์นี้วันๆเนี่ยถ้าใช้เวลาไม่ถึง15นาทีในการเทรด เราแค่ทำตัวสบายๆแล้วไม่กระทบกับชีวิตไม่กระทบกับคนรักแน่นอนส่วนผลลัพธ์มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือเริ่มเทรดเนี่ยตั้งแต่วันที่1นะครับสิงหาตอนนี้วันที่2กันยานะครับผลประกอบการก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมพอนี้คุณผู้ชมสามารถขอดูได้ที่ ในเพจ Kingkong Trading นะครับสำหรับพอร์ตนี้เนาะเนี่ยครับผมก็จะให้เห็นครับผมว่าโอเคแบบนี้มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแบบนี้มันจะช้าหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เห็นครับผมว่าวิธีหาเงินมันมีแบบที่1คือแบบนี้นะแบบความเสี่ยงต่ำที่ไม่ได้เสี่ยงมากมายแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนที่ลอกการบ้านพอร์ตนี้ทั้ง วิธีการ money management ทำไมผมถึง money management แบบนี้ผมวางออเดอร์ยังไงผมก็ส่งให้ออเดอร์ให้ดูตอนเช้าในกลุ่มไลน์เนาะแล้วก็ ทำแบบนี้แบบนี้นะและทุกๆวันผมก็จะอธิบายสอน mindset ผ่านหน้างานว่าเนี่ย กราฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันวิ่งไป อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา อะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องรีบ การอธิบายด้วยน้ำลาย ผ่านทฤษฎีหรือว่าสไลด์โง่ๆกับการอธิบายให้เขาเห็นสถานการณ์ปัจจุบันว่าหน้างานเป็นแบบนี้ หน้างานเป็นแบบนี้ หน้างานเป็นแบบนี้ แล้วระวังออเดอร์แบบนี้ เห็นไหมครับผมว่ากลยุทธ์เนี้ยสามารถทำเงินได้ เป็นกลยุทธ์ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรด้วยซ้ำ เนี่ยพอสอนผ่านการออกออเดอร์หรือว่าการได้เงินให้ดู กับอธิบายที่เราดูในคลิปแบบนี้มันไม่เหมือนกัน การมีพี่เลี้ยงก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้สำหรับตัวอย่างที่ผมได้สอนนักเรียนไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำแบบพอร์ตเต่าที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมครับผมว่าทุกครั้งที่ผมได้กำไรพอร์ตเต่าอ่ะผมจะทยอยถอนเงินออกเรื่อยๆ ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนพอร์ตเต่าครับคุณผู้ชม แต่พอร์ตเต่ามันเทรดเสี่ยงกว่านะครับ อันนี้มันเทรดไม่เสี่ยงเท่าเนี่ยครบ10 ดอลลาร์ผมก็จะถอนเงิน ทำไมถึงถอนเงิน เพราะผมก็จะฝึกให้ นักเรียนที่เขาเข้ามาเรียน full course เป็นนักหาเงิน เป็นนักถอนเงินออกจากโบรกกำไรโง่ๆที่อยู่ใน MT5 ไม่ใช่กำไร อันนั้นคือกำไรทิปกำไรที่แท้จริงต้องโอนเงินเข้าบัญชีเรา เนี่ยมันพอมันฝึกความรู้ที่ถูกต้องคำถามคือไอ้ที่มาเทรด forex เข้ามาทำไม ก็เข้ามาหาเงินไม่ใช่เหรอ นี่ไง ก็ถอนเงินออกมาก็เป็นกำไรนี่ไง เนี่ยเขาคิดว่าอ๋อชีวิตประจำวันมันต้องทำยังไง มันต้องทำอะไรตั้งแต่เดือนแรก แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีพี่เลี้ยงใช่ไหม คุณผู้ชมไปศึกษาเพิ่มเติม ถ้าคุณผู้ชมไม่รีบอะรู้ปีหน้าก็ได้ว่าแต่ละวันมันต้องทำอะไร แต่ว่าสำหรับคนที่รีบหาเงินใช่ไหม ก็จะรู้ครับผมว่า อ่ะวันวันผมทำอะไรบ้าง ตื่นมาทำอะไร วางแผนเทรดยังไง อัปเดตแผนเทรดยังไง อะไรแบบเนี้ย หาเงินยังไง เทรดยังไง ถอนเงินยังไง กลยุทธ์นอกจากที่จะ money management แล้วระบบเทรดแล้วทำเทรดต้องทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ผมวันวันหนึ่งอ่ะก็จะรู้ตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับ ทีนี้ครับผมสำหรับใครที่อยากดู MyFXBook ก็ขอดูได้ที่เพจนี้นะครับ แล้วก็ใครสนใจ Full Course หรือว่า e-book เนี่ยก็ติดต่อได้ที่ในเพจนะครับ ตัวของ Full Course ครับผู้ชมสั้นๆเนาะก็จะเป็นการวางโครงสร้างทั้งระบบ วางโครงสร้างทั้งระบบหมายความว่า เอาตั้งแต่แบบ การออมเงินการ Money Management การ เทรดด้วยความเสี่ยงต่ำการเทรดด้วยความเสี่ยงสูง การรู้ได้ยังไงว่าพอร์ตนี้มันจะกำไรดู MyFXBook ดูยังไง ถ้า MyFXBook เป็นแบบนี้ใช้กลยุทธ์อะไร การออกแบบระบบเทรดในอนาคตจะทำยังไง สมมติว่าเปลี่ยนสินค้าที่เทรดที่ไม่ใช่ทองคำแล้วไปเทรดสินค้าอื่นต้องทำยังไงเพื่อให้ win rate ของมันนะสูงเนี่ยมันจะเป็นการออกแบบระบบแบบนี้ทั้งระบบเลยครับคุณผู้ชม พอร์ตความเสี่ยงต่ำกับความเสี่ยงสูง หมุนเงินกันยังไงจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีบุ๊กใช่ไหมคุณผู้ชม จะเป็นลักษณะของการที่ อีบุ๊กเนี่ยมีไว้สำหรับเพื่อพาคุณผู้ชมหาเงิน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความคิดที่ว่าก็ที่มาเทรด Forex เนี่ยอยากหาเงินวันละพันเฉยๆ งบฉันไม่เยอะ งบฉันได้เท่านี้ เทรดได้เติมได้เดือนละ50ดอลลาร์เดือนละ30เดือนละ100ดอลลาร์แต่ก็อยากได้เงินรายวันมาใช้กับเขาบ้าง อยากหาเงินวันละพันวันละ2,000อะไรแบบเนี้ย เอาแค่อีบุ๊กก็พอ ไม่จำเป็นต้อง full course นะครับ เพราะว่าอีบุ๊กเนี่ยเพียงพอกับการหาเงินแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้สั้นๆนะครับ ทีเนี้ยของเดือนกันยาแบบนี้ใช่ไหมครับผม เมื่อผมทำให้ดูแล้วครับผมว่าโอเค ถ้าเทรดด้วยพอร์ตความเสี่ยงต่ำมันจะเป็นประมาณนี้นะ ข้อดีของมันคือแบบนี้ ข้อเสียของมันคือแบบนี้นะครับ ของโปรแกรม2เนี่ยที่ผมจะพานักเรียนฝึกในเดือน กันยาแบบนี้ใช่ไหมครับผม ผมก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้นักเรียนเห็นคาตาว่า ถ้าเราเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาอีกเนี่ย มันจะเพิ่มกำไรขึ้นมาด้วย เพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาด้วย เพิ่มกำไรขึ้นมาด้วย แล้วก็ให้เห็นครับผมว่าความต่างของการ scalping ความต่างของการ day trade หรือว่าเทรดแบบ pending ที่แบบว่า pending ยาวหน่อย lot safe หน่อยมันจะเป็นยังไง ให้เห็นความแตกต่างของทั้ง 3 แบบ และการสอน mindset ผ่านหน้างาน มันก็จะเกิดตัวเทียบครับผู้ชมว่าไอแบบที่ผมทำให้ดูแบบแรกใช่ไหม มันจะมีแบบหนึ่งใช่ไหม แบบหนึ่งเนี่ยนะครับ กับแบบที่ 2 ก็คือแบบเนี้ยนะครับ พอเขาทำ2พอร์ตใช่ไหม พอให้เรียนเห็น2พอร์ตแบบเนี้ย มันจะเกิดการเทียบครับผมว่าไอพอร์ตเนี้ยพอเทรดความเสี่ยงต่ำเนี่ย mindset สุขภาพจิตของมันคือเป็นแบบนี้ มันไม่ยุ่งยากวุ่นวาย แต่พอเริ่มเพิ่มความเสี่ยงมากำไรเยอะขึ้น สิ่งที่เราต้องเพิ่มเข้ามาคือ โรคประสาท ก็คือมันจะเริ่มมีอาการหลอนขึ้นมา เพราะการที่จะพวก day trade scalping แบบเนี้ยมันต้องเพิ่มความรู้ขึ้นมาอีกหนึ่งชุดที่จะสามารถเทรดได้ นิดหน่อยนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกแบบนี้ครับผมเขาก็เห็นครับผมว่าแบบ A กับแบบ B เนี่ยวิธีการหาเงินคือหาเงินได้เหมือนกันนะ แต่ความต่างของมันคือแบบนี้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  ถ้าเป็น scalping เนี่ยข้อดีของมันคือแบบนี้ คือมันจะถึง TP ก่อนที่ไปถึง SL มันไม่ย้อน แต่ถ้าเกิดว่า day trade บางที TP ยาวไปนิดนึง มันวิ่งไม่ถึง TP แล้วมันวิ่งย้อนนะ หรือไม่ก็ระบบเทรดยาวเนี่ยมันต้อง SL ไกลหน่อยนะ กรณีที่กราฟไม่ไปแบบเนี้ยมันจะเกิดการน่ารำคาญจากการรอนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากรอต้องทำยังไง หรือว่าอาการที่หลอนกลัวโดน SL กลัวโดน TP เนี่ยทำยังไงเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ผ่านหน้างาน ผ่านการออกออเดอร์จริง ก็จะไม่เหมือนกับที่เราไปดู YouTube คือเราไม่ได้ออกออเดอร์จริงไง แต่อันเนี้ยก็ทำให้เห็นครับผมว่าออกออเดอร์จริงเป็นแบบนี้ ถ้าแพ้ก็คือแพ้ตามแผนหน้าไม่ต้องเสียใจไม่เพราะว่าให้เชื่อมั่นในสถิติที่เราคำนวณมาเพราะว่าแผนนี้เราออกแบบมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเขาเทรดแบบที่2เนี่ยนะครับ พอมันเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับมือเก่าที่เขาหาเงินไม่ได้ อาการของเขาเนี่ยจะเริ่มออกเมื่อฝึกโมเดล2ครับผมว่าทำไมเขาถึงหาเงินไม่ได้ เพราะ พอเป็นโมเดล2ใช่ไหมคุณผู้ชม ท่าเทรดมันจะเพิ่มขึ้นมา และมันจะเข้าได้หลากหลายรูปแบบขึ้น พออาการเขาเริ่มออกเนี่ย ผมก็จะเห็นทันทีครับผมว่า อาการเขาอะเริ่มออก ตัวอย่างเช่น หลายคนน่ะเขามีความรู้ นะครับผู้ชม นะครับเขาเทรดเป็นเขา money management ได้ money management ได้ แต่มีอย่างเดียวที่เขาไม่รู้ตัวครับผม เขาเป็นโรคประสาทครับ เขาไม่รู้จักพอครับ เขาเทรดทุกท่าครับ เขาฝึกทุกท่าพร้อมกันครับ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆที่เขา แก้ไม่ได้จนต้องมาลงเรียนกับผมเนี่ย ก็คือเนี่ยเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคประสาท การมีพี่เลี้ยงคือแบบนี้ครับผม คือ ผมจะเห็นในสิ่งที่เขามองไม่เห็นตัวเองในบางครั้ง หรือว่าพี่เลี้ยงที่เขามีประสบการณ์เขาจะเห็นว่าเราเป็นอะไรวะทำไมเราถึงหาเงินไม่ได้ ที่จริงครับคุณผู้ชม เนี่ย คือเขาประเมินตัวเองไม่เป็นด้วยครับผมว่าประเมินตัวเองอ่ะประเมินยังไง ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นอาการประมาณนี้ใช่ไหมครับ วิธีแก้ คุณผู้ชมต้องประเมินครับผมว่า ถ้าคุณผู้ชมฝึกหลายท่าแล้วไปไม่ได้ก็คือ สมองเราอ่ะตามไม่ทันความรู้ที่เรามี แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสามารถฝึกหลายท่าพร้อมกันได้ นั่นคือคุณผู้ชมเป็นคนหัวเร็ว นั่นหมายความว่าหากเราเรียนรู้ช้าหรือว่าหัวช้า เราต้องตัดสินตัวเองนะครับ เราก็แค่ฝึกทีละท่า ถ้าฝึกทีละท่าเนี่ยเขาหาเงินได้ไปเป็นชาติแล้วครับผม แต่ว่าเขาไม่ฝึกทีละท่า พอไม่ฝึกทีละท่า ผมถึงบอกครับผมว่าเขาเป็นโรคประสาทและไม่รู้จักพอหมายความว่าอะไรนะครับ พอเขาเรียนแรงรับแนวต้าน เขาจะไปเรียน demand supply พอไปเรียน demand supply ไปเรียน chart pattern ไปเรียน PA ไปเรียนฟิโบนัชชีไปเรียนอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ความเป็นประสาทเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ชมคิดออกไหม คือคนที่มีความรู้เยอะใช้เยอะ ประสาทกิน วิธีแก้โคตรง่ายก็คือ ก็แค่หยิบมาอันนึงที่เหมาะกับตัวเองคำถามคือ เราจะรู้ได้ไงว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ นี่ไง ก็การเทรดดูนี่ไง เนี่ยพอเทรดดูปุ๊บเนี่ย นี่ครับผมคือตัวอย่าง แล้วก็เหตุผลที่ ทำให้ผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นว่าทำไมต้องมี mentor เพราะบางทีอ่ะเราเห็นตัวเองเยอะไปอ่ะเรากลายเป็นว่า เรามองไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเพื่อนเพื่อนคุณผู้ชมจะมองเห็นลองไปถามเขาดูนะครับ อ่ะอันเนี้ย คือตัวอย่างเพิ่มเติมครับผมว่า ทำไมต้องมีนะครับ หลังจากที่ผมพานักเรียนเทรดใช่ไหมไอโปรแกรมถัดไปใช่ไหมผู้ชมก็จะเป็นพวกการพัฒนาระบบเทรดก็คือทำยังไงให้มัน win rate สูงๆจุดแข็งของมันคือแบบนี้ และจุดอ่อนของมันมีนะแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าตั้ง R อีกแบบเทรดได้นะ แต่ว่า win rate จะเป็นอีกแบบนึง นะครับ แล้วทำยังไงให้รู้ล่วงหน้าคร่าวๆว่าระบบเทรดที่เรากำลังพัฒนานั้น มันจะกำไร ก็จะมีการสอนคำนวณครับผม และทำยังไงให้กราฟมันวิ่งถึง TP บ่อยๆ อันเนี้ยก็จะสอนไปใน full course ครับผมว่าทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะการที่จะรอดได้ในอนาคต สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำได้ก็คือ เมื่อสภาวะตลาดเปลี่ยนแปลง เทคนิคบางอย่างของเรามันจะเทรดไม่ได้ หรือไม่ก็ประสิทธิภาพมันน้อยลงตัวอย่างเช่น ไอ้ที่ผมเทรดพอร์ตเต่าอยู่ตรงเนี้ยในอนาคตถ้าทองคำพฤติกรรมเปลี่ยน มันอาจจะวิ่งไม่ถึง TP ผมก็ต้องปรับให้มันวิ่งถึง TP หรือว่า win rate มันยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำได้เนาะกรณีเป็นเทรดเดอร์นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการฝึกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากหาเงินได้ใช่ไหม ให้ฝึกด้วยท่าเทรดไหนก็ได้ที่คุณผู้ชมเรียนมาเนี่ย ให้มันสม่ำเสมอก่อนนะครับ เมื่อรายได้สม่ำเสมอปุ๊บใช่ไหมนะครับ คุณผู้ชมก็หยุดฝึกแบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็ให้กราฟอธิบายตัวมันเองครับผมว่าไอสิ่งที่คุณผู้ชมเรียนมาเนี่ยมัน work ไหมสำหรับกราฟนี้ ให้ออเดอร์สอน mindset แทนการพูด หรือว่าอ่านให้ฟังนะการเอาสไลด์มานั่งเล่าให้ฟังมันไม่ค่อยเท่าไหร่คุณผู้ชม คือถ้าอธิบายผ่านออเดอร์เนี่ย นักเรียนแต่ละคนหรือว่ารวมถึงตัวคุณผู้ชมเองอ่ะจะปิ้งไอเดียอะไรขึ้นมาได้ว่าโอเคอ่ะเขาจะเห็นมุมมองที่ส่วนตัวของเขาอ่ะแต่ที่ผมบอกครับผมว่าพอคนเราร้อยพ่อพันแม่ การตื่นรู้ของการให้กราฟสอนอ่ะแต่ละคนจะเป็นคนละแบบ และสุดท้ายคุณผู้ชม ต่อให้ผมสอน trade setup ของผมไป ต่อให้ผมเอา trade setup ใส่คุณผู้ชมไปก็ตาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะเพี้ยนตามนิสัยของคนเทรดครับคุณผู้ชม มันจะเพี้ยนตามคุณผู้ชมอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ step การฝึกก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับสรุปเนี่ยนะครับการมี mentor หรือที่คนไทยเรียกว่า mentor หรือพี่เลี้ยงเนี่ยครับผมจะทำให้เราเนี่ยจับต้นชนปลายถูกว่าควรเริ่มจากอะไรแบบที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยครับผมว่ารู้จัก forex ก่อน การใช้ leverage ใช้ให้เป็นก่อน ถ้าใช้เป็นพอร์ตต้องไม่แตก ถ้าใช้เป็นก็คือกำไรต้องเหมาะสม เราต้องไม่เครียดเราต้องไม่เป็นโรคประสาทตอนสุดสัปดาห์อะไรประมาณนี้ถ้าใช้เป็นนั่นคือใช้ leverage อย่างถูกต้องนะครับ หวังว่าคลิปในวันนี้ครับผมจะช่วยให้คุณผู้ชมนะครับเคลียร์กับประเด็นนี้ครับผมว่าการมี mentor นะครับหรือว่าพี่เลี้ยงเนี่ยจำเป็นหรือเปล่านะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ไหมหรือว่าคุณผู้ชมไม่รีบถ้าไม่รีบไม่จำเป็นครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบรีบหรือว่าอยากจริงจังอยากทำเป็นอาชีพ มันก็เหมือนกับที่ผมจะเรียนตัดผมแบบนี้ใช่ไหมผมก็ไม่ดู YouTube แล้วไปตัดผมนะครับ ผมก็ต้องไปหาเรียนกับช่างตัดผมที่สอนให้ผมตัดผมเป็นอะไรประมาณนี้มันเหมือนกับอาชีพอื่นเลยครับผู้ชม แค่ต่างไปจากนั้นเท่านั้นเองอย่างที่บอกครับผมว่าโค้ชเกลื่อนไปหมดคุณผู้ชมก็เลือกให้ดีครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นผมก็ได้เป็นคนอื่นก็ได้ที่คุณผู้ชมอ่ะ match จะได้คุณผู้ชมก็ต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาเขานิดนึงครับผมว่าเป็นยังไงแล้วก็ค่อยเลือกนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาโบรกเกอร์อยู่นะครับเทรดอย่างเต่าเนี่ยใช้บัญชีของ IUX นะครับเรื่องของใบอนุญาตมีครบครันครับผมทั้ง ASIC และก็ FSCA คะแนนรีวิวจาก WikiFX ครับผม 7.79 เต็ม 10 แล้วก็จาก Trust Finance เนี่ย 4.87 เต็ม 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์นั้นมีนะครับ ในส่วนของตัว IUX ครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมใช้บัญชี Standard ตอนนี้ใช้บัญชี Pro ครับผม Standard เนี่ยฝากขั้นต่ำ10 ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ3ดอลลาร์ของ Pro ครับผมฝากขั้นต่ำ500ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ5ดอลลาร์เท่านั้นครับผมเรื่องของ swap ฟรี leverage สูงแล้วก็มี support คุยกับเราตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเรื่องของการถอนครับผู้ชมถอนภายใน2ถึง10 นาที ปกติเวลาผมถอนผมจะถอนประมาณ4โมงเย็นถึง4ทุ่มประมาณนี้ครับช่วงนี้จะ2ถึง10 นาทีไม่เกินนี้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์อยู่ฝาก IUX ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ